สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางในรอบเช้าเนาะเป็นแนวทางในรอบเช้าก็จะเป็นหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 นะครับพี่ๆแนวทางของเรานะครับเช้าผมให้2กับ8ผลที่ออก 332 กับ 95 8 ไม่มาใครเอา 2 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 32 มาแค่เลขเด่นรองนะครับบ่ายให้ 4 กับ 7 ผลที่ออก 4 5 5 7 2 นะครับอันนี้ก็อุตส่าห์เน้น 74 เนาะนะครับ 72 ไม่มีนะครับใครรูดที่ 7 เข้าไปที่ 72 เนาะมาสายรูดนะครับก็เลขเด่นเช้ามาเด่นรองบ่ายมารูดนะครับเจาะไม่มานะครับต้องขออภัยด้วยแนวทางวันที่ 30 นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบในรอบเช้าหรือว่ารอบบ่ายก็ขอให้พี่ๆโชคดีกันนะครับผมเช้านะครับผมให้ไปที่เลข 1 กับเลข 8 รูดไปที่เลข 8 นะครับ 86 87 89 16 17 19 3 ตัว 187 นะครับอันนี้ในรอบเช้า87 89 17 นะครับส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับแนวทางในรอบบ่ายผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 8 รูดที่ 9 90 93 95 80 83 85 3 ตัว 890 นะครับ90 95 83 นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับพี่ๆเนาะในหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 นะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมแนวทางในวันนี้เนาะขอให้เฮงๆปังๆทุกๆแนวทางนะครับพี่ๆเนาะสำหรับแนวทางในช่วงนี้นะครับเนาะฮานอย นะครับ3ฮานอย4ฮานอยก็ถือว่าเดินดีอยู่นะครับพี่ก็ถือว่าบางรอบเนี่ยก็มาสายรูดสายเจาะเน้นๆนะครับเนาะ ส่วนแนวทางในรอบดึกๆเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยยังเดินไม่ดีนะครับรวมถึง ลาวพัฒนานะครับในวันพุธนี้นะครับก็ขอให้แนวทางนั้นกลับมาปังๆนะครับอีกครั้งนะครับเนาะ ก็ขอบคุณกำลังแรงใจทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ